สวัสดีค่ะทุกคน หลายๆ คนคงจะเริ่มต้นการเทรดด้วย Forex CFD ใช่ไหมล่ะคะ เพราะว่าเข้าถึงง่าย โบรกเกอร์ก็เยอะ แล้วบน YouTube ที่สอนๆกันอยู่ มันก็มักจะแลดูง่าย แค่คลิกก็ได้เงินแล้ว แต่เบื้องหลังความง่ายนี้นะคะ มีบางสิ่งที่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นเลยจริงๆ วันนี้เราจะมาแชร์ ห้า เหตุผลว่าทำไมจึงควรหยุดเทรด Forex CFD และทำไมเทรดเดอร์มืออาชีพทั่วโลกจึงเลือกเทรด Futures แทนค่ะ ไปดูกันเลย หลายคนบอกว่าเขาเทรด Forex ในความเป็นจริงแล้วเขากำลังเทรด CFDs ที่เป็นคู่สกุลเงินกันอยู่ค่ะ ไม่ใช่ Interbank Forex Market คำว่า Forex ส่วนใหญ่ใช้เพื่อการตลาดเท่านั้น ผลิตภัณฑ์ที่เทรดกันจริงๆ ก็คือ CFD หรือ contract for difference เวลาเทรด CFD เราจะไม่ได้เชื่อมต่อกับ Exchange จริง แต่เราอยู่ในระบบของ Broker ซึ่งมันเป็นแค่ Synthetic Product เท่านั้นเอง เราจะไม่สามารถมองเห็นออเดอร์จริงได้เลย ราคาหรือปริมาณที่เห็นบนหน้าจอเนี่ย มันเป็นแค่การจำลองเวอร์ชั่นอย่างง่ายของตลาดเท่านั้น ไม่ใช่ตลาดจริงค่ะ การเทรด CFD เนี่ย คุณจะเทรดแค่กับชาร์ตค่ะ แล้วก็หวังเอาว่าจะอ่านกราฟได้ดีกว่าเทรดเดอร์รายย่อยคนอื่นๆ แต่เบื้องหลังชาร์ตเนี่ย คุณจะไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลย ไม่รู้ว่ากำลังเทรดอะไรอยู่ ไม่รู้ว่า liquidity ถูกเพิ่มหรือลดตรงไหน ไม่รู้ว่า big players ขยับตลาดยังไง แล้วในขณะเดียวกันนะคะ Broker CFD เนี่ย เขาดันได้เห็นตลาดจริง แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าราคาที่คุณกำลังเทรดอยู่เนี่ยมันอยู่ตรงไหน รวมถึงสามารถเทรดสวน position ของคุณได้ด้วย นั่นก็หมายความว่า โบรกเกอร์เนี่ยพวกเขาสามารถมีอิทธิพลต่อราคาที่คุณกำลังมองเห็นอยู่ได้นั่นเองค่ะ part นี้อาจสร้างความไม่สบายใจให้กับคนที่กำลังเทรด CFD อยู่นะคะ แต่ว่าก็จำเป็นต้องพูดค่ะ โบรกเกอร์ CFD ของคุณเนี่ยสามารถปรับ spread ปรับ execution หรือให้ fill ที่ไม่ตรงกับตลาดจริงได้นะคะ เป้าหมายของคุณคือการทำเงินจากโบรกเกอร์ก็จริง แต่ขณะเดียวกันเป้าหมายของโบรกเกอร์ก็คือการเก็บ Deposit ของคุณเอาไว้นั่นเองค่ะ เมื่อเข้าใจความสัมพันธ์นี้แล้วโครงสร้างทั้งหมดจะชัดเจนขึ้นทันทีเลยค่ะ แต่กับ Futures เนี่ยทุกอย่างไม่เป็นแบบนั้นนะคะ คุณเทรดบน Exchange จริง เช่น CME เทรดได้กับทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นธนาคารในประเทศไทย ธนาคารในสหรัฐอเมริกา Hedge Funds หรือเหล่ากองทุนบำเหน็จบำนาญต่างๆ ทุกคนล้วนเห็นราคาเดียวกันค่ะ Liquidity แบบเดียวกัน ข้อมูลชุดเดียวกัน ทุกออเดอร์ซื้อขายถูกบันทึกและสามารถมองเห็นได้ เราทุกคนสามารถมองเห็นจุดที่ Liquidity เข้าตลาด จุดที่ Big Players ป้องกันระดับราคา โครงสร้างตลาดที่กำลังสร้างขึ้น การเคลื่อนที่จริงของราคา นี่คือสิ่งที่เทรดเดอร์มืออาชีพเขาให้ความสนใจนะคะ ไม่ใช่แค่ Indicators หรือ Simulation แต่เป็นพฤติกรรมจริงของตลาด ที่ฟังดูแล้วก็ค่อนข้างจะเทคนิคนิดนึงเนาะ แต่มันก็ตรงไปตรงมา แล้วก็ทำให้เราสามารถมองเห็นความจริงที่เกิดขึ้นในตลาดได้ค่ะ ในบางคอร์สที่สอน Forex CFD นะคะ เขาก็จะสอนแค่คอนเซปต์พื้นฐานเนาะ ที่ถูก offer มาในราคาที่ถูก รวดเร็ว แล้วก็ง่ายต่อการติดตามค่ะ แต่ว่าใช้ได้จริงในระยะยาวได้ไหมเนี่ย อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ถ้าการเทรด CFD ง่ายเหมือนในคลิปวิดีโอที่สอนๆกันอยู่เหล่านั้นเนี่ย ป่านนี้ทุกคนก็คงจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีพันล้านกันไปหมดแล้วนะคะ การพยายามเทรดอย่างสม่ำเสมอโดยไม่เรียนรู้เทคนิคที่แท้จริง ก็เหมือนกับการพยายามขับเครื่องบินหลังจากดู tutorial แค่ ห้า นาทีนะ เราอยากให้ทุกคนมี mindset ที่ว่าการเทรดเนี่ยเป็นงานที่แท้จริง แม้จะเทรดแค่วันละหนึ่งชั่วโมงก็ตามนะคะ แต่ถ้าเราต้องการมี professional structure เราก็อยากได้ผลลัพธ์ที่ต่อเนื่องและจริงจัง การศึกษา Futures นั้นสามารถให้ professional structure กับเราได้ แล้วเราก็ต้องลงทุนและลงแรงกับมันมากขึ้น เราถึงจะได้ skill ที่ใช้ได้จริงในตลาดจริงแบบ step by step ค่ะ การเทรดนั้นไม่ง่ายนะคะ แล้วมันก็เป็น skill ที่มีค่าสุดๆไปเลย สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ย CFD อาจช่วยให้คุณได้ฝึกฝนพื้นฐานค่ะ แต่ถ้าเป้าหมายของคุณไม่ใช่การ gamble และอยากเติบโตไปเป็นเทรดเดอร์ที่สามารถทำกำไรได้อย่างสม่ำเสมอ Futures และ Order Flow คือขั้นตอนต่อไปค่ะ เราทุกคนล้วนเริ่มต้นจากที่ไหนสักที่นะคะ เราเองก็เคยเริ่มต้นจาก CFD ในช่วงปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก เหมือนกัน แล้วเราก็อยากเจอ Order Flow ให้เร็วกว่านี้ด้วยค่ะ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เกิดช่องนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อช่วยทุกคนให้ก้าวข้ามความสับสนหลายเดือนหรือหลายปี แล้วมามองเห็นกันจริงๆ ว่าตลาดทำงานยังไง ถ้าทุกคนพร้อมที่จะเติบโตไปทีละก้าวกับพวกเรา ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์วิดีโอนี้ไว้ได้เลยนะคะ การเทรดไม่ใช่โชค แต่มันเป็นงานคราฟต์ แล้วมันก็ให้รางวัลกับคนที่ตั้งใจศึกษา ตั้งใจฝึกฝนและพัฒนาตัวเองทุกวัน มาลองเรียนรู้ Real Side of Trading ไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ